วันนี้กำลังใจเพียบเลยนะครับ ก็ท่านประธานมาเองเลยนะครับคุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์นะครับรวมถึงมูลนิธิสถาบันวิจัยพัฒนาระบบสุขภาพครับ แน่นอนครับเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะครับตอนนี้
มิตรเอาสิบอันเลยนะคะ
เปลี่ยนภาระเป็นพลังที่มีคุณค่า และมีความสุขในวัยเกษียณ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สูงวัยใจสมาร์ท
กลุ่มประชากรสูงวัยนะคะเป็นเรื่องเร่งด่วนในการดำเนินงาน กิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้มีความสามารถทั้งด้านร่างกายจิตใจกำลังสมองอันเป็นรากฐาน ในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยให้ความสำคัญต่อมิติในเรื่องของการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม
มันตักบาตรยามเช้าทุกวันอังคารด้วยไปต่อกันที่ พิษณุโลกครับ ที่พิษณุโลกนี่คึกคักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับอ่ะบรรยากาศไม่หาวันนี้คึกคักนะครับผู้สูงวัยบอกว่าขอทำตัวเป็นนายแบบนางแบบสักหน่อยนะฮะ
เชิญนั่งครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่าน วันนี้ก็มายืนอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเลย นะ แต่หลายคนก็อายุน้อยกว่าผมเหมือนกันเนาะ นะแต่วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะเราก็ไม่ได้แบ่งแยกชนไม่แบ่งแบ่งแยกวัยอะไรกันอยู่แล้ว เพราะเราได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตลอดช่วงชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็มีทั้งเด็ก วัยเยาว์เด็กวัยรุ่นเด็กวัยทำงาน นะครับแล้วก็วัยสูงอายุทั้งหมดซึ่งเราขับเคลื่อนกันด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดทุกช่วงวัยที่เรามี สาม เอช ออกมาใช่ไหม Head Heart และ Health ใช่ไหมฮะสามอย่าง วันนี้เราก็มา ตรงจุดก็คือในเรื่องของผู้สูงวัยนะครับครับเรียนท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยท่านหัวหน้าส่วนราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับตลอดจนสามจังหวัดเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านนะก็ขอ กล่าวความว่าสวัสดีกับทุกท่านแล้วก็ปลื้มใจดีใจที่เห็นภาพความร่วมมือเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับ รวมความไปถึงเพื่อนสูงวัยใจสมาร์ทนะจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศ <coughs> และผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตลอดสื่อมวลชน วันนี้ก็ยินดี ได้มาเป็นประธานเปิด Kick off กิจกรรมสูงวัยใจสมาร์ทได้มีการมาพบพี่น้องและเพื่อนผู้สูงวัยใจสมาร์ทในวันนี้ เรา ได้ก้าวเข้ามาสู่สังคมสูงวัยมาระยะหนึ่งแล้วอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้รายงานเมื่อสักครู่นะครับรัฐบาลก็ให้ความ สนใจแล้วก็เตรียมการมาโดยตลอดนะครับในปี สองพันหกสิบห้า นี้เรามีสัดส่วนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายความว่ามันต้องไปดูถึงเรื่องสถิติการเกิดด้วยการเกิดก็ลดลงผู้สูงอายุก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นการขาดแรงงานวัยแรงงานมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่อะไรก็ตามมันก็ทดแทนด้วยเทคโนโลยีและดิจิทัลอะไรเข้ามาออนไลน์ต่างๆเข้ามาเสริม นะแต่อะไรก็ตามเราก็ดูแล ผู้ <coughs> สูงอายุเหล่านี้ว่าทำไงท่านจะมีความสุขต่อไปในอนาคตนะครับ ในส่วนนี้เราได้เตรียมความพร้อมในทุกมิติอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องสวัสดิการสุขภาพความรู้ที่อยู่อาศัยเพื่อจะดูแลระหว่างรากฐานที่ดีให้กับผู้สูงอาวุโสของเรานั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุขในสังคมของเราในวันนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าเห็นแล้วก็จะเห็นว่าน่าสงสารน่าเห็นใจนะคุณพ่อคุณแม่นะท่านมีเวลาให้ลูกเสมอ นะไม่เคยผัดวันประกันพรุ่งกับพวกเราเลย นะวันนี้เราก็ควรให้เวลากับท่านบ้างนะครับ ไม่ว่าจะโทรศัพท์ไม่ว่าจะไปเยี่ยมเยือนในโอกาสสำคัญหรือไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม นะพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือคือคนที่รักเราเสมอแหละนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมันแยกแยะจากสังคมไทยไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พยายามทำลายอัตลักษณ์ตัวนี้ผมคิดว่าใจร้ายใจร้ายมากนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือคือสิ่งที่เราผูกพันกันเราเป็นชาติเหมือนทุกวันนี้ วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาสร้างคุณค่านะเพราะก็ยังคงเป็นกำลังหลักของชาติอยู่เสมอตามศักยภาพที่เหมาะสม จะได้เป็นส่วนเติมเต็มช่วงวัยอื่นไปด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ด้วยกันสังคมพวกเราเนี่ยนะครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านก็มีองค์ความรู้มีประสบการณ์มากมาย ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาสะสมมายาวนานเพราะฉะนั้นจะได้ร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อนประเทศชาติของเราให้ยั่งยืนต่อไปนะครับ กระทรวงศึกษาธิการมันเป็นกระทรวงหลักกระทรวงหนึ่งนะเป็นหนึ่งในอีกหลายกระทรวงรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ล้วนแต่มีบทบาทสำคัญในการที่จะ สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มผู้สูงวัยนะครับในสี่มิติสุขภาพสังคมเศรษฐกิจ และสภาพแวดล้อมตามที่ได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่ผมขอชื่นชมนะครับ ผู้สูงวัยใจสมาร์ทที่ครอบคลุมปัจจัยพื้นฐานที่มีความจำเป็นและต่อยอดถึงการอยู่ร่วมกันการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสม กับสังคมผู้สูงวัยทั้งในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ วันนี้เราเตรียมการไปวันข้างหน้ารัฐบาลเองก็ไม่ได้มองเฉพาะมิตินี้มิติเดียวมันต้องมองมิติด้านเศรษฐกิจด้วยว่าวันข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยจะอยู่ตรงจุดไหนของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจในภูมิภาคเพื่อที่จะมีรายได้ที่เพียงพอที่จะมาดูแลคนทุกช่วงวัยให้ได้วันนี้รัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ในการดูด้านเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนลงทุนในเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่ต่างๆขึ้นมาเพื่อให้เกิดรายได้สูงขึ้นมาเรามีทั้งหมดสิบสองอุตสาหกรรมที่เราต้องเร่งพัฒนาทั้งหมดนะครับเราใช้เวลามาหลายปีพอสมควร วันนี้ก็มีความก้าวหน้ามาตามลำดับนะครับก็อยากจะเรียนให้ฟังให้ทุกคนได้ทราบว่าเราได้ขับเคลื่อนหลายมิติด้วยกันโดยเฉพาะอุตสาหกรรม เอส เคิร์ฟ ของเราอีกหกอีกเจ็ดอุตสาหกรรมใหม่ของเราแล้ววันนี้ที่เดินหน้าไปได้มากที่สุดในขณะนี้ก็คืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการ ลดโลกร้อนการใช้ พลังงานบริสุทธิ์การใช้รถไฟฟ้า นะเดี๋ยวผมก็ต้องไปพบกับ สมาคมธุรกิจฝรั่งเศสนะ ที่ จะมาพูดคุยมาหารือกันในเรื่องของการลงทุนในประเทศไทยก็มีมาเกือบทุกวันนะนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การเจรจาว่าเออเราสามารถจะเดินหน้าไปได้อย่างไรเราก็จำเป็นต้องมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เกิดการดำเนินการให้รวดเร็วขึ้น ถ้าเราคิดแต่ว่าเออเราจะ เราจะใช้เงินแต่เราหาเงินไม่ได้มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ผมเข้าใจนะทุกคนก็ต้องการ จากรัฐให้สนับสนุนโน่นนี่อะไรต่างผมก็ยินดีถ้าเรามีเงินที่เพียงพอมากพอสมควร นะวันนี้อาจจะน้อยบ้างมากบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทยอยดำเนินการนะครับแต่ผมคิดว่าผมก็ทำให้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมามากพอสมควรนะครับก็ขอให้ทุกคนได้รับทราบไว้ด้วย ในเรื่องของเอ่อ เทคโนโลยีวันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะขณะเดียวกันมันก็มี disruption ที่จะเกิดขึ้นจากโลกเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลมาด้วยเพราะฉะนั้นนี้ก็ขอให้สร้างการเรียนรู้ไปด้วยทั้งนี้เพื่อสังคมสูงวัยพวกเรานั้นจะได้เป็น เป็น เหมือนกับเป็นผู้ผู้คอยตรวจสอบคอยชี้นำคอยต่างๆคอยชี้แจงว่าเออเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันแก้ปัญหาด้วยเราทั้งนั้นทั้งสิ้นทั้งนั้นแหละ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ การ เราต้องการที่เปลี่ยนมุมมองของรัฐบาลของเราเนี่ย ที่ผมพูดเมื่อกี้นี่คือหมายว่าต้องหาเงินให้มากขึ้นเพิ่ม จี ดี พี ให้มากขึ้นในทุกมิติเพื่อจะเอาเงินเหล่านี้มาดูแลพวกเราทุกทุกกลุ่มทุกวัยนะครับเพราะฉะนั้นวันหน้าเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมุมมองในบทบาทของรัฐบาลจากการเป็นผู้สงเคราะห์การสงเคราะห์เป็นการพัฒนานะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายจิตใจและส่งเสริมการพึ่งพาตัวเองให้ได้ในวัยเกษียณหลายคนเนี่ยก็จบก็เกษียณมาก็บางทีก็ไม่พร้อมนะไม่พร้อมก็กลายเป็นภาระหรือไม่ก็ก็ท้อแท้สิ้นหวังหมดหวัง นะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทุกคนต้องเตรียมการของตัวเองนะให้มีความพร้อมว่าเราจะอยู่ยังไงต่อไปในอนาคตลูกหลานจะทำยังไงจะดูแลพ่อแม่บ้างได้หรือไม่สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นภาระผูกพันของเราในสังคมไทยนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีโอกาสที่จะช่วยตรงไหนได้ก็พยายามจะดูแลให้มากที่สุดนะครับ ในเรื่องของ การดำเนินงานในของแต่ละจังหวัดขอขอบคุณนะครับซึ่งผมก็ทราบว่ามีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นะเมื่อสักครู่ก็ได้เห็นในภาพในวันนี้ด้วยก็ยินดีนะครับที่ผู้สูงอายุของเรานั้นต่างเข้ามาร่วมทำกิจกรรมให้ความสนใจ จริงๆแล้วมันก็มีอยู่หลายอันอยู่แล้วเดิมวันนี้เราเอามาเชื่อมต่อกันได้ไหมนะมันก็มีทั้งโรงเรียนผู้สูงวัยต่างๆเหล่านี้สมาคมสูงวัยแต่ละจังหวัดก็มีอยู่แล้วเอามาเชื่อมกันให้หมดนะครับและที่สำคัญก็คือเราต้องหา หาคนที่มาช่วยเราทำตรงนี้ก็คือคือคือประชาชนผู้สูงวัยเองนั่นแหละ ที่เขามีความรู้ความสามารถมีความชำนาญเกษียณอายุมาแล้วมาให้ความรู้นะครับอาจจะแยกประเภท นะว่ามีประเภทใดบ้างและที่สำคัญที่สุดคือ ปราชญ์ชาวบ้าน นะเหล่านี้จะเป็นเป็น เป็นครูหรือเป็นผู้ช่วยของเราในการทำงานตรงนี้นะครับทั้งนี้เพื่อให้ตรงความต้องการของประชาชนในพื้นที่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมสร้างบ้านเมืองให้น่าอยู่ขณะกันก็มีรายได้ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่าเราถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยลูกก็ทำงานลูกก็เรียนหนังสือ ความเหงา นะทุกคนคงรู้จักว่าอะไรคือความเหงาแล้วมันเป็นยังไง นะเราก็ไม่อยากให้เกิดกับใครทั้งสิ้นนะไม่ว่ากับเด็กกับพ่อแม่กับปู่ย่าตายายสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องต้องรักษาไว้ให้ได้นะครับนั่นคือความผูกพันระหว่างเราคือ ครอบครัวใหญ่ของเราคือครอบครัวของประเทศไทยของเรานะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลเขาเหล่านั้นเพราะหลายคนก็ทำงานเพื่อประเทศชาติตรากตรำมาในการทำงานมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองไว้ให้เราถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์นะประเทศไทยมีความเป็นมาอย่างไรกี่ร้อยปีมาแล้วเราจะเห็นว่าบ้านเมืองของเรากว่าจะเป็นสงบเงียบเรียบร้อยได้ขนาดนี้มีดินแดนได้ขนาดนี้ นะเสียชีวิต เสียอะไรต่างๆไปมากมาย จนกว่าจะถึงพวกเราทุกวันนี้เพราะฉะนั้นทุกเราพวกเราทุกคนจะต้องรักสามัคคีรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ได้นะครับด้วยความเป็นไทยของเรา นะ เรามีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นแกนหลักในการพัฒนาในการที่ดำรงไว้ซึ่งประเทศชาติของเรา นะเราลืมไม่ได้นี่คือประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ของเรา วันนี้ก็ดีใจเห็นรอยยิ้มของท่านก็รู้ว่าทุกคนยังมีไฟอยู่เนาะ นะไฟไฟไฟอ่อนมีไหมเนี่ย ไม่มีนะไฟไม่มีอ่อนนะนะ เพราะมันอยู่ที่จิตใจไงจิตใจ นะผมเองบางครั้งบางวันผมก็มีความรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้แต่ผมก็ต้องต้องต้องชาร์จไฟของผมขึ้นมาใหม่ นะด้วยการ พิจารณาด้วยการคิดด้วยการต่างๆหลายอย่างด้วยกัน นะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของทางศาสนาธรรมะก็ช่วยได้มากนักพอสมควรได้มากพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันเพราะว่าจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสงบลงนะ ก็ก็ คงเช่นกับพวกเราทุกคนนะนะ พอมีอายุสูงขึ้นมากขึ้นก็จะคิดมากขึ้นจะรู้สึกว่าเออไม่มีใครใส่สนใจไม่มีใครเอาใจใส่ลูกหลานก็ไม่อยู่อะไรทำนองเนี่ยลูกหลานก็บอกเอ้ยผมก็ไปทำงานหางานหาต่างทั้งหมดเนี่ยต้องหามาทางให้เจอกันนะ ถ้าเราเทียบประเทศไทยเรามีโอกาสที่จะเจอพ่อแม่ไม่ได้ทุกเวลา แต่ถ้าต่างประเทศอายุหลังจากสิบแปดไปแล้วเนี่ยค่อนข้างก็เจอไปหางานทำไปออกไปหาบ้านอยู่เอง นะแล้วปีหนึ่งก็เจอกันวันปีใหม่วันคริสต์มาสอะไรต่างๆเหล่านี้แค่นั้นเองของเราเนี่ยเจอได้ตลอดเวลา บางทีไปหาพ่อหาแม่บางทีเอาข้าวสารกลับมาอีกใช่ไหมเอาของไปฝากเอาพ่อแม่ก็ห่วงไม่รู้ให้อะไรก็ให้อาหารกันกินมันนั่นแหละ เนี่ยเมืองนอกไม่มีแบบเรามีเราเท่านั้นเองบ้านเมืองของเราหรืออาเซียนของเราเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราน่าจะภาคภูมิใจเนาะ เมื่อสักครู่เห็น การหากิจกรรมมาให้ทำเนี่ยบางอันมันก็ทำเพื่อให้แข็งแรงสุขภาพดีใช่ไหมมีสภาพจิตใจดีบางอันก็มีรายได้ใช่ไหมไอ้สำคัญก็คือถ้ามีรายได้มันก็ดีหน่อยมันก็ดีด้วยเสริมเข้าไปเพราะฉะนั้นท่านต้องไปไฟเอาไปไปสืบสอบหาสืบค้นดูว่าจังหวัดของเรามันมีอะไรดีๆอยู่แล้วเราจะอะไรเข้ามาเพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้ได้ ผมว่ามันมีเยอะนะ นะไม่ว่าจะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆเหล่านี้ นะถ้าเราทำได้โดย โดยคนสูงวัยขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งมันก็จะเพิ่ม ในเรื่องของรายได้เพิ่มชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพัฒนาคุณชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะครับมันจะระยะแรกๆมันอาจจะไม่มากนักหรอกแต่เดี๋ยวทำไปทำไปมันเกิดแมสขึ้นมามันก็จะขับเคลื่อนได้แล้วก็ขับไปสู่ในเรื่องของการ วิสาหกิจชุมชนแล้วก็ทำทั้งต้นทางทั้งกลางทางและปลายทางทั้งโลจิสติกต่างๆไปให้เรียบร้อยไปเลยแล้วขายออนไลน์ไป แล้วก็จัดขนส่งเองนะเพราะทุกคนก็มีรถมียานพาหนะกันทั้งสิ้นแต่ก็ขับระมัดระวังหน่อยนะผู้สูงอายุขับรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะตาอาจจะไม่ค่อยดีตอนค่ำๆเมื่อคืน นะทุกคนก็ต้องต้องเตือนกันเนาะแล้วรักกันอ่ะนะ คือวันนี้เราต้องเชื่อมต่อคน ทั้งสามรุ่นให้ได้ นะคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นอนาคตที่ว่าเนี่ย วันนี้เราก็เตรียมแผนมาถึงโน่นถึงที่เราวางยุทธศาสตร์ชาติไว้เนี่ยทำไมถึงต้องวางไว้ยี่สิบปีเพราะมันครอบคลุมคนในช่วงอายุในช่วงเวลานั้นทั้งหมด นะครับมันถึงจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ไม่งั้นมันเดินต่อไม่ได้ ไม่งั้นเราจะทำงานเป็นเป็นจ็อบๆเป็นเรื่องๆแล้วก็จบไปจบไปจบไปโดยหาผลสำลิดไม่ได้เลย อันนี้คือความจำเป็นที่เรามียุทธศาสตร์ชาตินะครับและเราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ภายนอกได้ตลอดเวลามีความอ่อนตัวเราก็มีหลักๆเพียงหกยุทธศาสตร์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านก็ก็ถ้าคิดดูให้ดีถ้าติดตามดูให้ดีก็จะเห็นว่า ทั้งหกยุทธศาสตร์นั้นมีความก้าวหน้าหลายๆเรื่องด้วยกันเรื่องที่มีความประสานสอดคล้องเรื่องที่มีการบูรณาการกันเรื่องที่มีการความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วง สามปีห้าปี นะ แล้วก็กำลังจะเสร็จในอีกห้าปีต่อไปนะหรือไม่ก็จะไปเสร็จอีกห้าปีต่อไปทุกอย่างมันมีการสืบสาน อย่างต่อเนื่องในการทำโครงการเหล่านี้ การสร้างคนการสร้างบ้านเมืองไม่ใช้เวลาสั้นๆนะโดยเฉพาะยิ่งการแปลงเมืองของเราปรับเปลี่ยนของเราพลิกโฉมประเทศไทยของเราให้ไปสู่อนาคตนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำให้เขา นะเราก็คือผู้สูงวัยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม พวกเราทุกคนก็คงคิดเหมือนกันนั่นแหละว่าเหมือนกับเราเลี้ยงลูกเหมือนกับดูแลลูกดูแลครอบครัวแล้วก็อยากให้ลูกอยากให้ครอบครัวมีความสุขเช่นกันรัฐบาลก็เช่นกัน นะเราไม่บังอาจจะไปเป็นเป็นคิดว่ามองทุกคนเป็นลูกได้แต่มองทุกคนแล้วนั่นคือคือคนไทยทุกคนต้องรับการดูแล การเอาใจใส่อย่างทั่วถึงด้วยวิธีการที่เหมาะสมด้วยความร่วมมือด้วยการบูรณาการร่วมกันนะครับ มันอาจจะช้าแต่ถ้าเราร่วมมือกันมากๆมันก็จะเร็วขึ้นเองนะครับ วันนี้ก็ดีใจทุกท่านก็ยังมีไฟแล้วก็สามารถคือถึงแม้ร่างกายจะจะสูงวัยอย่างเช่นผมเนี่ยนะ ก็จิตใจผมยังเป็นหนุ่มสาวอยู่นะ ไม่ใช่เฉพาะไม่ผมเฉพาะเรื่องงานนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ เรื่องอื่นนะไม่มีละไม่มีละนะเพราะว่าก็ทุ่มเทให้กับชีวิตให้กับงานทั้งหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นจิตใจเป็นหนุ่มสาวก็คือความคิดนะซึ่งหลายคนก็ยังดีอยู่ยังมีอยู่ยังมีศักยภาพอยู่เพราะฉะนั้นจะมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตไปเกษียณให้มีความสุขมีความชีวิตที่ดีมีศักดิ์ศรีแล้วใช้ประสบการณ์ของท่านที่มีอย่างยาวนานเนี่ยสืบสานต่อยอดตามพระราโชบายพระเจ้าอยู่หัวให้กับคนรุ่นหลังนะเพื่อจะเพิ่มเพิ่ม สมรรถภาพสมรรถนะแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอชื่นชมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้สูงวัยทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาขอบคุณหน่วยราชการที่รับผิดชอบโดยตรงและโดยอ้อมนะโดยเฉพาะส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นผู้ว่าจังหวัดทุกจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการดูแลคนทุกช่วงวัยและในเรื่องของการรองรับมาตรรองรับผู้สูงอายุ นะวันนี้ผมก็ย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะผมทำงานผมก็มองยุทธศาสตร์ของเราว่าเอ๊ะเราจะเดินอย่างนี้ยังไงต่อไปแล้วส่งต่อให้คนหลังๆเขาไปทำได้อย่างไร เราก็มียุทธศาสตร์ชาตินี่แหละครับใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ทำต่อผมก็เพียงแต่เริ่มต้นทำให้ได้ได้ส่วนหนึ่ง นะให้มากที่สุดแล้วก็ไปสุดแล้วแต่ว่าใครจะต้องไปทำต่อไป นะเพราะเราก็เป็นบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็อีกอันที่ผมคิดไปถึงตรงข้างหน้า ผมก็ได้อ่านบทวิเคราะห์ของนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์นักอะไรก็แล้วแต่เก่งๆเยอะของเราอ่ะ เขาพูดถึงไปถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ไม่มีใครอยู่หรอกครับ นะมีใครอยู่ก็มามาบอกผมด้วยกันผมจะ ถามนิยาอะไรดีนะ เขามองว่าเมื่ออีกอีกยี่สิบปีข้างหน้าโลกไม่ใช่แบบนี้เลย โลกจะมี หลายอย่างเกิดขึ้นมาใหม่หลายอย่างที่มีผลกระทบหลายอย่างที่เป็น disruption หลายอย่างที่เป็นการแข่งขัน หลายอย่างที่อาจจะทำให้ โลกเจริญขึ้นเจริญขึ้นก็จริงแต่ความขัดแย้งมันจะสูงขึ้นมาก เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตด้วยการเตรียมคนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้กับเด็กของเราเยาวชนของเราในทุกมิติ เพื่อเตรียมการไปสู่สังคมสูงวัยในอนาคตอีกไกลโน้นไกลโพ้นโน้น ถ้าวันนี้เราเขาไม่มั่นคงเขาไม่มีหลักคิดไม่มีกระบวนการคิด ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คืออันตรายที่สุดไม่ต้องถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า หรอก แค่ปีนี้ปีหน้ามันก็ไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายคนก็ให้ความสนใจหลายเรื่อง ที่มันยังไม่ใช่ไม่ใช่ อะไร อนาคตของตัวเองในวันนี้นะเพราะวันนี้คือทุกคนต้องต้องเรียนหนังสือ เรียนให้จบมีความรู้มีความสามารถให้ได้รับการ จ้างงาน มีเงินเดือนมีรายได้ที่เหมาะสมนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้อง จะต้องเข้าใจตรงนี้ นะ รัฐบาลพยายามจะดูแลทุกอย่างนะให้มันเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามประชาธิปไตยทุกอย่างผมก็ก็ไม่ได้อะไรกับใครทั้งสิ้น นะวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นผู้ที่เป็น บุคลากรสำคัญในท้องถิ่นในพื้นที่ที่จะทำให้สังคมเราสงบเรียบร้อยมีเสถียรภาพและเกิดความมั่นคงเพราะนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนผมให้เกียรติท่าน นะสิ่งสำคัญคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันการเคารพซึ่งกันและกันตามฐานะที่มีอยู่ นะเด็กกับผู้ใหญ่เยาวชนกับผู้อาวุโสไอ้ทำนองเนี้ย นี่คือสังคมไทยใช่ไหมล่ะ สมัยเด็กๆเราก็เจออย่างนี้มาหลายคนก็เออพ่อแม่ก็ดุนะเด็กๆเนาะแต่ดุแล้วทำให้เราดีขึ้นไหมล่ะ แล้วก็เป็นคนดีมีระเบียบวินัยจนถึงวันนี้เจริญเติบโตมาทั้งราชการและส่วนตัวมีอาชีพได้เพราะอะไรเพราะเราเราถูก ผู้พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลเราอย่างใกล้ชิด นะวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะการสื่อสารต่างๆมันพัฒนาไปเยอะ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้แต่ทำยังไงให้สังคมเรามันไม่ ไม่แปรเปลี่ยนมาจนกระทั่งมัน มันมันเดินหน้าไม่ได้แค่นั้นเองขอบคุณกระทรวงศึกษาถือว่าเป็นกระทรวงหลักนะครับในการทำหน้าที่ตรงนี้ในการจะสร้างมาตรฐานให้คนของเรามีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับอนาคต นะครับอย่างยั่งยืนต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุ่มเท ท้ายสุดนี้ผมขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือเดชะบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อเป็นพลังในการพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไป บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงาน Kick Off สูงวัยใจสมาร์ทและขอให้การดำเนินการประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและภารกิจที่วางไว้ทุกประการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเอาละครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับเดี๋ยวขอดูภาพบรรยากาศในการเปิดงานไปพร้อมๆกันกับท่านนายกนะครับขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับนับถอยหลังไปพร้อมกันนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญครับ เราให้ความสำคัญกับผู้สูงวัยที่สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคมเราเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขอบพระคุณนะครับเอาละครับขอโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีพาท่านนายกครับได้เยี่ยมชมนิทรรศการ สน.ห้วยขวางนะครับ ขอมาบอกว่าผู้สูงวัยสองปีไม่ได้เจอกันไม่ค่อยได้เต้นพอเปิดเมืองแล้วขอเต้นหน่อยครับนี่ฮะท่านนายก
นายกที่ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุนะคะได้ในการสนับสนุนและส่งเสริมโดยการ สนับสนุนโครงการดีๆจากกศนเขตพระโขนงนะคะวันนี้เรานำเสนอเกี่ยวกับอาหารสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ
ขอบพระคุณท่านนายกนะคะที่เห็นความสำคัญของกศนค่ะทำให้ผู้สูงอายุมีความรู้ และก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับผม
อันนี้เป็นถังค่ะดักเป็นปุ๋ยแล้วก็ปลูกต้นไม้อย่างนี้รอบ ๆ ค่ะ
โอ้
ค่ะ ต้นไม้ล้างห้องน้ำได้หลายอย่างค่ะ
ไว้ย่อยด้วยให้เร็วขึ้นอ๋อจะได้เป็นปุ๋ยได้ดีขึ้นนะฮะ
ไว้ย่อยด้วยค่ะ ย่อยสลายด้วยค่ะ ค่ะ
นี่ดีนะ
ค่ะ
นี่ง่ายๆกศนเขาสอนใช่ไหมฮะ
กว่าในกรุงเทพอ่ะ
ค่ะกศ
อ๋อ
มี
นค่ะ
ครับ
ทุกบ้านน่ะมันจะได้ไม่
ค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะคอนโด
ไปด้วยอันนี้อะไรครับคุณแม่ครับ
อันนี้เป็นเศษอาหารที่สามารถย่อยได้ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสวัสดีค่ะใน
อย่างนี้นะคะ
นี่ของวัสดุ
อันนี้ที่เราเจาะรู
จากวัสดุเหลือใช้
เราเจาะรูคือว่า
เศษผ้าเศษอะไรพวกนี้ใช่ไหมเอามาประดิษฐ์ใช่ไหมจ๊ะ
เศษขวดเศษผ้าเศษกล่องกระดาษที่เป็นวัสดุ
ประมาณนี้นะคะ
นี่แม่บ้านค่ะ เป็นของกศนสายไหม
อ่าโหมี มอบกล่องของอะไรบ้างครับในการไลฟ์ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขอกล่าวนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและกศนเขตพระโขนงค่ะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องทักษะในเรื่องโภชนาการและเทคโนโลยีนะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุ ดำรงชีวิตได้อย่างสง่างามค่ะ
เขาขอดูเพจนิดนึงได้ไหม TikTok ที่เป็นคนไลฟ์ขายใน TikTok นะฮะ
นี่ TikTok ค่ะ
อันนี้ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ
TikTok
สามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ code ที่นี่ค่ะ
นี่คือ TikTok ค่ะท่าน
ท่านนายกเข้า TikTok แล้วนะครับตอนนี้
เขา TikTok มาแล้วเหรอ
TikTok ค่ะ
มีอะไรจะขาย
สวัสดีค่ะนี่ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ มาเปิดงาน สูงวัยใจสมาร์ทวันนี้นะคะ นี่คือพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ค่ะท่าน
พวงมาลัยกระดาษทิชชู่เหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ทำมาจากกระดาษทิชชู่นะคะ
อ๋อ
อันนี้เลยค่ะ เริ่มเริ่มจากเป็นแว่นๆอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็
สวยมาก
ทิชชู่ที่เป็นม้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ
ทิชชู่ที่เป็นม้วนแบบนี้
แม่เลยนะครับโอ้สวยเลย
สวย
ค่ะ
นะโอ้ให้กับคุณกัลยานะครับ นี่ครับ นี่ก็ของท่านตรีนุชนะครับ
เอ๊ะใครสวยที่สุดเนี่ย สวยเท่ากัน
โอ้ชื่นชมชื่นชมแม่นะครับชื่นชมแม่
เราไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่า เราไปหาความรู้ใช่ไหมมันมีหนึ่งตัวรายได้สอง เอ่อเรื่องสุขภาพเข้าเข้าถึงสามเรื่องการศึกษา สี่เรื่องของการเข้าถึงทางภาครัฐ ห้าเรื่องอะไรเรื่องของคุณภาพชีวิตของ
ท่านรัฐมนตรีเชิญ
อันนี้อันนี้อะไรเสียงอะไร
อันนี้โดค่ะ
โด โดเลโดเลโดโดโด ลาโซลาโซลาโซลาเนี่ยผมเคยทำนะ ดูแขนแข็งแรง
วงนี้รวมกันเท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบ
ให้ความให้ให้ความสนใจในเรื่องของสูงวัยค่ะดิฉันก็ใกล้จะเลขเจ็ดแล้วค่ะ ก็กราบขอบคุณท่านนะคะท่านขอให้ท่านสู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้สูงวัยทุกท่านนะครับ สูงวัยใจสมาร์ทของเราครับ ขอเสียงหนะครับ สูงวัยใจสมาร์ท สาดไปแล้วนะครับ อังกะลุงกับนายก <laughs> นายกเขาใช้เสียงโดนะโด เลยนะ